สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Sisaket Channel นะครับจะมารีวิวเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับนี่คือ SAMSUNG BLURAYDISC นะครับ BD-F5500 นะครับเป็นเครื่องเล่น Blu-ray 3D นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเป็นโลโก้ 3D นะครับนี่คือ Blu-ray Disc 3D หรือว่า Blu-ray Disc 3 มิตินั่นเองนะครับนี่คือ SAMSUNG BLURAYDISC นะครับ BD-F5500 นะครับคุณผู้ชมตัวนี้มีช่องเสียบexternal hard disk นะครับดูหนังฟังเพลงได้นะครับมาดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับ ช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีช่องต่อ HDMI นะครับแล้วก็ต่อสายแลนเพื่อเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับดู YouTube ได้นะครับจากสายแลนตรงนี้ก็เป็นสาย coaxial นะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับเป็นเสียงดิจิตอล DTS 5.1 ออกไปนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวการเล่นแผ่นนะครับของเครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung นะครับ 3D นะครับหรือว่า 3 มิตินะครับตัวนี้ เป็นรุ่น BDF 5500 นะครับเดี๋ยวผมเปิดทีวีขึ้นมานะครับปึ๊บ เปิดทีวีขึ้นมาแล้วผมจะเปิดเครื่องนะครับปึ๊บ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วจะมีไฟติดตรงนี้นะครับมีไฟติดตรงนี้ ตัวนี้ไม่มีหน้าจอบอกสถานะนะครับตัวนี้ นี่ครับหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเล่นแผ่นนะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับปึ๊บเอาแผ่นออกมานะครับ อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็น CD Audio นะครับเหมือนเช่นเดิมนะครับ CD Audio กดตรงนี้ได้นะครับCD Audio เข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ มาดูการอ่านแผ่นนะครับของเครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung 3D นะครับหรือว่า 3 มิตินะครับตัวนี้นี่ครับ นี่ครับ มาพร้อมกับรีโมทของมันนะครับตัวนี้ กด next ไปนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เวลาขึ้น YouTube ให้ฟังนานไม่ได้ นี่ครับกด next ไปเพลงที่ 3นี่ครับใช้งานได้ปกติอันนี้คือ CD Audio นะครับเดี๋ยวผม stop นะครับ เดี๋ยวผม stop แล้วก็ทำการเอาแผ่นออกนะครับ อ้าว CD Audio ผ่านไปนะครับต่อไปเป็น MP3 นะครับMP3 นะครับกดตรงนี้ได้นะครับ หรือจะใช้รีโมทกดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นแผ่น MP3 นะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับมันขึ้นมาที่ Music เห็นไหมครับ นี่ถ้าเป็นวิดีโอมันก็จะอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้เนี่ยนี่ตรงนี้เป็นวิดีโอเห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้แผ่น MP3 มันมาที่ Music แล้วก็ Enter ตรงนี้นะครับกด Enter ไปได้เลยนะครับปึ๊บ นี่ครับอัลบั้มความรักตัวนี้มันสร้างอัลบั้มไว้นะครับก็กด Enter ไปอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ เปิดอัลบั้มก็จะเจอเพลงแล้วก็กดเลื่อนหาแบบนี้นะครับเลื่อนเพลงอย่างเช่นเนี่ยเลื่อนขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยขึ้นลงโอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยก็ Enter นะครับ Enter ที่รีโมทนี่ครับปุ่ม Enter ตรงนี้ มันก็จะเล่นนะครับ นี่ครับ เล่นปกตินะครับ เน็กไปนะครับ เล่นนานไม่ได้นะครับ ติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ผมทดสอบให้ดูว่ามันเล่นได้ปกตินะครับ นี่ครับ เล่นได้ปกตินะครับผม stop ดีกว่านะครับ เปิดนานไม่ได้ครับ ติดลิขสิทธิ์นะครับ เอาแผ่นออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูแผ่นอื่นๆครับ ผ่านไปนะครับ CD Audio แล้วก็MP3 มาดู VCD นะครับ หนังเรื่องแหยมยโสธร3นะครับใส่เข้าไป นี่ครับ VCD เครื่องเล่น Blu-ray Disc Samsung จะดีอย่างหนึ่งก็คือเล่นแผ่น VCD ได้นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อ LG นะครับ ไม่สามารถเล่นแผ่น VCD ได้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเล่น Blu-ray Disc นะครับ Blu-ray Disc ของ LG Samsung เล่นปกติครับนี่ครับ นี่ครับแหยมยโสธร3นะครับ นี่ครับ ถ้าเป็น LG ไม่เล่นนะครับ แผ่น VCD ไม่เล่นแต่ Samsung นี่เล่นนะครับ เล่นปกติเลยนะครับ นี่ครับ
ซ่อง ที่ลำเพย
นี่ครับ เล่นได้ปกตินะครับ แค่ดูแค่นี้นะครับ คุณผู้ชมไปอย่างไวต่อไปVCD ผ่านไปต่อไปก็เป็นแผ่น DVD นะครับ ต่อไปก็เป็นแผ่น DVD แผ่นก๊อปเช่นเดิมนะครับ DVD นะครับ มาดูความสามารถของการอ่านแผ่นของเจ้าเครื่องเล่น Blu-ray Disc 3D ยี่ห้อ Samsung นะครับ รุ่น BD-F5500 นะครับ ตัวนี้ ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ แผ่น DVD นะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลมา แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมนี่ ขึ้นข้อมูลมาแบบนี้นี่ครับ มันขึ้นมาหน้าเมนูหลักแบบนี้ให้เรากด enter ไปได้เลยนะครับ หมายความว่าให้เลือกภาษาอย่างเช่น English แล้วก็ภาษา จีน ภาษาเกาหลี ภาษาไทยอย่างนี้ครับ ถ้าจะเอาไทยเราก็เลื่อนลงมาที่คำว่าภาษาไทยแล้วก็ enter ปุ่มนี้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้ปุ๊บนี่ เลือกภาษาไทยปุ๊บนะครับ แล้วมันก็จะเล่นขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ครับ มันก็เล่นแผ่นแล้วนะครับ นี่ครับ มันก็เล่นปกตินะครับนี่ครับ นี่คือเครื่องเล่น Blu-ray Disc ยี่ห้อ Samsung นะครับ SAMSUNG BLURAYDISC นะครับ BD-F5500 นะครับนี่ครับเล่นได้ปกตินะครับ อ่านแผ่นได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ เล่นแผ่น CD VCD แล้วก็ MP3 นะครับ แล้วก็ CD Audio แล้วก็ Blu-ray Disc แล้วก็ Blu-ray Disc 3D นะครับ มีโลโก้ 3D นะครับอ่ะ ทำการทดสอบตอนนี้ก็คือแผ่น DVD นะครับนี่ครับ ปกตินะครับ DVD เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบแผ่น Blu-ray Disc นะครับ ต่อไป Blu-ray Disc นะครับ นี่ครับ Blu-ray Disc นะครับ ทดสอบแผ่น Blu-ray แล้วนะครับBlu-ray ปึ๊บ มาดูกันเลยนะครับ การอ่านแผ่น Blu-ray ทางด้านขวามือสัญลักษณ์ก็ loading อยู่นะครับ หมุนหมุนหมุนอยู่กำลังอ่านแผ่นมาแล้วครับ เข้าสู่เมนูของ แผ่นแล้วนะครับ นี่ครับ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลือกภาษาอย่างเช่นมันอังกฤษตัวแดงๆใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราจะเลื่อนมาภาษาไทยเราก็เลื่อนให้มันแดงๆอยู่ตรงภาษาไทยแบบนี้ แล้วก็ enter ไป แล้วมันก็จะเล่นนะครับ เล่นได้ปกตินะครับนี่ครับ นี่ครับใช้ได้ปกตินะครับ แผ่น Blu-ray นะครับ ทำการทดสอบเครื่องนี้เป็น Blu-ray 3D นะครับ Samsung Bluray 3D นะครับ รุ่น BD-F5500 นะครับ สภาพเครื่องก็สวยทีเดียวนะครับ นี่มันขึ้นเมนูมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็รอแป๊บหนึ่งมันก็จะเล่นอัตโนมัติครับนี่ครับ นี่ครับมีขึ้นเมนูมาแล้วนะครับ หลังจากแผ่น Blu-ray แล้วจะทำการทดสอบแผ่น Blu-ray 3D นะครับทีนี้ อันนี้เป็นแผ่น Blu-ray เฉยๆนะครับ Blu-ray ธรรมดานะครับ Blu-ray ธรรมดาต่อไปเป็น Blu-ray 3D นะครับ เรื่องนี้นี่ครับ เป็น Blu-ray 3D จะมีสัญลักษณ์ว่า 3D ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็น Blu-ray 3D มาทดสอบกันเลยนะครับ จอทีวีผมไม่ใช่ระบบ 3D นะครับ เป็นจอทีวีธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นภาพมันก็จะออกเป็น 2D นะครับ เป็นภาพธรรมดานั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็เล่นปกตินะครับทีวีไม่ใช่ทีวี 3D เป็นทีวีธรรมดาเท่านั้นนะครับ มันก็จะเล่นธรรมดาปกติของมันนะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็สภาพก็ สวยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เครื่องเล่น 3D นะครับ Blu-ray 3D เอามาต่อกับทีวี ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ 3D ก็เล่นปกติแต่มันก็จะเป็นอัตโนมัติเป็น 2D ไปนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับใช้งานได้ปกติอ่ะ เอาละครับ ผมก็จะดูหนังต่อนะครับ ไม่ stop ไม่เอาแผ่นออกจะดูหนังต่อหลังจากรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ